เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพายุฤดูร้อนนะคะก็พัดเข้ามาในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเราโดยเริ่มจากมีกระแสลมพัดแรงนะคะจากนั้นก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาสลับกับฟ้าคะนองนานกว่า30นาทีแล้วก็มีฝนตกปรอยๆนะคะจนถึงช่วงเช้าเลยก็สร้างความชุ่มชื่นนะคะในหลายพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬหลังจากที่ต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะมานานกว่าสัปดาห์อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่43องศาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ถือว่าช่วยลดหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ลงไปได้มากพอสมควรเลยนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะในช่วงเช้าเนี่ยนะคะก็มีการออกสำรวจความเสียหายนะคะก็พบว่ามีต้นไม้หักโค่นในหลายพื้นที่ด้วยนะคะส่งผลให้ไฟฟ้าดับหลายจุดด้วยรวมไปถึงสถานีสูบน้ำดิบบ้านพันลำหมู่2ตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬหม้อแปลงไฟฟ้าเสียหายนะคะทำให้ไม่สามารถผลิตน้ำประปาได้ ชาวบ้านในเขตเทศบาลนะคะไม่มีน้ำใช้ส่วนป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะคะถูกแรงลมพัดล้มเสียหายเช่นกันค่ะ และบริเวณหาดสุขสำราญนะคะกลางแม่น้ำโขงหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬที่เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำในช่วงสงกรานต์แรงลมนะคะได้พัดเอาเต็นท์ผ้าใบร้านค้าที่ลงไปเปิดเป็นที่ให้บริการอาหารนะคะอยู่กลางแม่น้ำโขงเนี่ยได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดนะคะกว่า20ร้านเลยรวมทั้งสินค้าที่ตั้งวางอยู่ในร้านนะคะก็ถูกแรงลมพัดลอยไปกับสายน้ำด้วยข้าวของก็กระจัดกระจายลงไปในน้ำนะคะเก้าอี้นะคะกระต๊อบกลางน้ำที่ได้มีการสร้างขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพักขณะมาเล่นน้ำนะคะก็พังล้มระเนระนาดเลยนะคะลอยอยู่กลางแม่น้ำโขงได้รับความเสียหายหลายสิบหลังเลยซึ่งก็โชคดีนะคะที่ตอนพายุพัดเนี่ยเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะไม่มีนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการร้านค้าก็อยู่บนหาดจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็มีเพียงทรัพย์สินเท่านั้นที่ได้รับความเสียหายค่ะซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็พยากรณ์อากาศออกมานะคะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้นะคะใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ประเทศไทยก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปประกอบกับลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะพัดนำความชื้นจากอ่าวไทยทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนก็จะทำให้มีคลื่นนะคะคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมาและตอนบนของภาคเหนือลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนนะคะยังมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นมีพายุฝนฟ้าคะนองนะคะลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกได้เป็นบางแห่งนะคะรวมถึงบางที่ก็อาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยดังนั้นก็ขอให้ประชาชนนะคะระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรที่จะได้รับความเสียหายด้วยค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ